ครับอธิบาย เหล็กเสร็จแล้วก็จะมี จะเดินให้พาท่านผู้ชมชมครับผมเดี๋ยวชม ไปที่ ตัวสะ สะพานเก่ากันครับ ตัวนี้เป็นสะพานเก่านะครับท่านผู้ชม ก็จะมีขนาดความใหญ่ต่างกัน นิดหนึ่งครับ ก็นี่ครับดู ที่อธิบายไปก่อนหน้านี้อันนี้ก็จะเป็นรางภาษาอังกฤษเขาเรียกกาดเลียวนะครับภาษาไทยเขาเรียกรางกัน รางกันก็คือกันตกกัน กันรถไฟตก ตกแม่น้ำตกคลองอย่างนี้ครับผม จะมีรางนี้พยุงไว้ครับผมจะมีติดติดไว้ช่วง ที่เป็นแม่น้ำนะครับ สะพานตัวนี้อยู่ที่กม สองเจ็ดสอง สองเจ็ดสอง ทับเจ็ดครับผมนู่นครับรู้ได้ไงครับนู่นครับ มีเลขครับท่านผู้ชมนี่ครับ เสาตัวนี้เขาเรียกเสาโทรเลขนะครับผมสาย สายด้านบนนี้เป็นสายอนัสัญญาณครับเขาเรียกสายอนัสัญญาณ ครับ เดี๋ยวมาดูว่าสะพานตัวนี้สร้างเมื่อปีพศเท่าไหร่มีติดจะมีเขียนไว้หรือเปล่าครับไม่แน่ใจ สะพาน สะพานเก่านี่ก็ยังเป็น ไม้หมอนนะครับเป็นไม้หมอน ไม้หมอนเนื้อแข็งครับท่านผู้ชม จะเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างเช่นไม้เต็ง ไม้อะไรอย่างงี้ครับจะเป็นไม้เนื้อแข็งส่วนรางรางเก่านะครับ ส่วนรางใหม่นี่จะเป็น จะเป็นคอนกรีตแล้วครับผมเป็นไม้หมอนหมอนคอนกรีตครับ นี่ท่านผู้ชม อ่าครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินขึ้นฝั่งนู้นครับแล้วก็เดินไปฝั่งนู้นครับ อลังการงานสร้างครับผม ใหญ่จริงๆครับท่านผู้ชม เอามาชมงานก่อสร้าง นี่ครับ จะมีทางเดิน ทางเดินจุดนี้เพื่อความปลอดภัยของ ความปลอดภัยของคนตรวจโครงสร้างตรวจโครงสร้างสะพานตรวจลิงนะครับว่า ดีหรือไม่ดีครับผม ก็จะเดินได้ครับ มีความกว้างประมาณหนึ่งเมตรครับ สะพานตัวนี้ยาวสองช่วงครับท่านผู้ชม เป็นสองช่วง ดูคร่าวๆจากสายตาน่าจะเป็นประมาณสอง สองร้อยเมตรได้ครับ ที่ข้ามคลองนะครับ นี่ครับที่ผมว่า สะพานสะพานตัวใหม่ก็จะเป็น ก็จะเป็นเหล็กแล้วนะครับจะเป็นหมอนเหล็ก ยึดกับเหล็ก เฮดบีมตัวนี้ครับ เฮดบีม เฮดบีมข้างล่างนี้ครับท่านผู้ชม ชมเห็นไหมครับนี่ครับ พาท่านผู้ชมเดินชมสะพานนะครับผม เป็นการก่อสร้างขนาดใหญ่ครับผม ส่วนสะพานเก่าจะไม่มีทางทางเดินนะครับท่านผู้ชม เวลาเดินก็ต้องเดิน เดินตามรางนี่ครับ ชึบชึบชึบไปแต่อันตรายครับ แต่นี่มีการเดินสบายครับท่านผู้ชม เดินตามนี่เลยครับ เดินตามที่เขาทำไว้ให้เดินครับ ก็จะสบายเวลาตรวจตาเรื่องเหล็กเรื่องอะไรครับผม นี่ครับ มีขนาดใหญ่ครับท่านผู้ชมเห็นแล้วอลังการนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพมุมสูงให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับ จะดูยิ่งใหญ่มากเลยครับ สะพาน สะพานใหม่สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ้ย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับผม ก็จะโครงการจะเข้าช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ อันนี้ก็จะสร้างตอนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสาม นี่ครับผม อันนี้จะเป็นช่วงตอหม้ออีกจุดหนึ่งครับ เขาก็จะแบ่งทิศทาง แต่ตอหม้อจะไม่ตรงกันนะ อันนั้นเป็นของเก่านะครับชม อันนี้เป็นของใหม่ นี่ครับ ก็จะแบ่ง จะไม่มีโครงทัด แบบนี้เขาเรียก เขาเรียกโครงทัดนะครับ โครงทัดก็คือโครงที่ทะแยงไปทะแยงมาอย่างนี้ครับผม ทะแยงนะครับ ทะแยงขึ้น ทะแยงข้าง เพื่อยึดครับ เมื่อกี้เราเดินมาแล้วช่วงที่หนึ่งครับ อันนี้จะเป็นช่วงที่สอง ช่วงที่สองก็จะเป็นข้ามคลองกุยบุรีครับท่านผู้ชม นี่ครับ คลองกุยบุรี ก็จะไหลไปคลองนี้จะไปออกที่ทะเลนะครับ ทะเลหาดกุยบุรีครับผม เดี๋ยวผมมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมชมรีวิว รีวิวเส้นทางเลียบทะเลจากกุยบุรีไปถึงอำเภอปรานบุรีครับผม ปากน้ำปรานบุรีครับ ฝากท่านผู้ชมติดตามไว้นะครับ ไปรับชมด้วยนะครับผม นี่ครับ ที่ท่านเห็นอยู่นู้นก็เป็นวัดกุยบุรี แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียน โรงเรียนวัดนะครับ โรงเรียนวัดกุยบุรีครับผม ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับท่านผู้ชม ใหญ่จริงๆครับ เห็นแล้วแบบยอดเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูด้านบนท่านผู้ชมนะเหล็กขนาดใหญ่ แต่ถ่ายอาจจะไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้ามาใกล้ๆนี่ใหญ่มากแล้ว นี่ก็เป็นทางที่ผมเดินมาตะกี้ครับผมเดินมานี่ นี่ครับมีขนาดใหญ่มากนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มองใกล้ๆ หน้าตัดเหล็กผมว่าเป็นเมตรนะครับนี่ ความกว้างความใหญ่ความหนา ทาง คลองคลองกุยบุรีเขาก็จะทำเขื่อนกั้นน้ำเซาะครับผมเพราะว่าจะเป็นช่วงโค้ง เวลาน้ำมาช่วงโค้งเนี่ยมันจะมันจะมากระทบฝั่ง ถ้ามาถ้าโค้งถ้าไปจากนี้ถ้าไปจากนี้จะไปกระทบใต้สะพานของครับท่านผู้ชม นะครับจะวิ่งน้ำมันจะวิ่งไปตรงพอกระทบก่อนปุ๊บแล้วก็เบี่ยงออกครับถ้ามาจากนู้นก็จะกระทบตรงสะพานแล้วก็ไหลออกมานี่ครับ สะพานตัวนี้อยู่ห่างจากสถานีกุยบุรี ประมาณ หนึ่งกิโลครับผมหนึ่งกิโลอีกประมาณแปดร้อยเมตรครับท่านผู้ชม นู่นครับสถานีกุยบุรีอยู่ฝั่งนู้นครับ สถานีกุยบุรีอยู่ฝั่งนู้นครับเดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมชมครับแต่ จะมองไม่เห็นนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากจุดนี้จะเป็นจุด จุดโค้งออกมาจากสถานีแล้วก็มาเข้าตัวสะพานนี่เป็นโค้งครับ ก็เลยมองเห็นสถานีไม่ชัดครับ ครับพาเดิน สวัสดีครับลุง <laughs> นี่ครับเป็น อันนี้ก็จะเป็นรอยต่อของ ของช่วงสะพานครับผมนี่ครับจะเป็นรอยต่อของราง เผื่อรางทรุดขึ้นลงอย่างนี้เขาจะเป็นรอยต่อแบบนี้ครับรอยต่อที่ นี่ครับรอยต่อชัดๆครับ รอยต่อ ส่วนในเหล็กนี้ก็จะเป็นรางภาษาอังกฤษเรียกกาดเลียวนะครับภาษาไทยเรียกรางกันนะครับ ก็คือกัน กันรถไฟ กันรถไฟตกคลองนี่แหละครับท่านผู้ชมเอาง่ายๆก็คือถ้ามีอุบัติเหตุ ถ้ารางนี้หลุดหรือหรือล้อหลุดนี่ก็จะมีรางตัวนี้กันไว้ อีกชั้นหนึ่งครับ ของสะพานคู่ครับสะพานเหล็กคู่นะครับ สะพานเหล็กคู่นี่อลังการ นี่ก็จะเป็นรางเก่า นี่จะเป็นรางเก่าอันนี้ผมหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นรางเก่าภาษาอังกฤษเรียก existing track นะครับ ส่วนนู้นจะเป็นรางใหม่ รางใหม่ก็ขาขึ้นไปใต้ครับผม ส่วนรางเก่าก็ขาล่องเข้ากรุงเทพครับ ชม ไงลุงเลี้ยงวัว โอ้นั่งชมวิวสบายเลย <laughs> นี่ครับ เนี่ยลุงนั่งชมวิวสบายเลยลุง ลุงพอรู้ไหมสะพานตัวนี้สร้างปีปีไหนครับสะพานเก่า ไม่รู้เลย อ๋อ มีเขียนไว้หรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวหาดู เผื่อเขามีเขียนไว้นะ
แก่
อืม เดี๋ยวหา เลขก่อนครับ ว่าเขา ว่าเขาเขียนไว้ไหมว่าสร้างปีไหน มีหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ไม่มีนะครับ ไม่มีเขียนไว้เลย อ๋อนี่ไง นี่ท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นพศที่ ที่สร้างหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็น ตาเหล็ก Railway of Thailand if อะไรครับนี่ แปดสิบห้าจุดศูนย์ เอ็ม โหลด สิบห้าจุดศูนย์ ตัน อันนี้ X X Land Load เอส แอล ศูนย์ศูนย์จุดสามหกสอง Japan โอ้ นี่น่าไม่แน่ใจใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับ เป็นพศสร้างหรือเปล่าครับ เป็นภาษาอังกฤษด้วย เดี๋ยวผมไปแปลก่อนนะครับ แต่น่าจะเป็นน้ำหนักโหลดของ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขียน นี่จะเป็นเขียน สอง สองห้า นี่จะเป็นบริษัทหรือเปล่าครับเนาะลุงนี่ นี่ นะ
มันตั้งสงครามโลกครั้งที่สอง
นี่นะ สงครามโลกครั้งที่สองเหรอ
ญี่ปุ่น
ร้อยกว่าปีแล้วดิ
ไหนแล้วตีบ้าง
ไม่ไม่ไม่ใช่พูดถึงสะพานเหล็กเนี่ย สะพานเหล็กเนี่ย
จากรุ่นพ่อผมเนี่ย
อืม เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลลึกๆก่อนครับท่านผู้ชม ผมหาใน Google มันมันไม่ขึ้นนะครับ ของสะพานตัวนี้ แต่รู้แต่ว่า ทางรถไฟนี่แต่ก่อนมันมันจะขาดแล้วก็เขามาซ่อมแซมใหม่ใช่ไหมเนาะ ตอนแรกเป็นสะพานไม้ใช่ไหมลุง
มันอยู่ใต้ของ
อ๋อ สมัยสมัยที่เขาสร้าง สร้างสะพาน ทางรถไฟนี่เป็นสะพานไม้นะ
มีหลัก เก่าอยู่ใต้ของ
อืม นั่นแหละ เนี่ย พอพอไปสะพานไม้ก็จะมาเป็นสร้างสะพานเหล็ก นี่แหละว่าสะพานเหล็กมันสร้างตอนไหน มันไม่เขียนไว้ แต่เขียนไว้สองห้าศูนย์สอง สองห้าศูนย์สอง อันนี้น่าจะเป็นบริษัทเหล็กหรือเปล่า เดี๋ยวพิมพ์ไว้ในท้ายคลิปครับท่านผู้ชม ขอบมากครับลุงครับ <laughs> มาถ่ายมาถ่ายคลิปลงลง YouTube ให้ท่านผู้ชมได้รู้เอ่อนี่ครับท่านผู้ชมลุงลุงบอกเกิดมาก็เห็นแล้วครับ ลุงมาแกมาเลี้ยงวัวครับ แล้วก็นั่งชมดูบุหรี่ชมวิว <laughs> แต่ผม ผมหาข้อมูลในใน Google มันไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับที่เราเดินเดินกลับ แต่อันนี้รู้ครับ รู้ว่าสร้างปีไหน ปีหกสองหกสามนี่แหละครับท่านผู้ชมสองห้าหกสองหกสามพาท่านผู้ชมดูใกล้ๆก่อน อลังการขนาดไหน นี่ เหล็กใหญ่มากเลยนะครับ เหล็กมีขนาดใหญ่ผ่านคู่จะถ่ายเฉียงๆครับเฉียงเราเดินกลับครับผมตอนแรกว่าจะเดินบนบนราง ก็จะกลัวอันตรายครับท่านผู้ชมเลยไม่เดินนะก็รางเก่าจะเป็นหมอนไม้อยู่นะครับผม ตอนนี้ผมเดินไปทางทิศเหนือแล้วครับ ขาลง ขาขึ้นไปใต้ครับผมเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ใหญ่ไหมครับ ใหญ่มากแล้ว ดูรอยต่อของสะพานเก่ากับสะพานใหม่ครับห่างกันครับจะใหญ่มากแต่แต่มีเขียนไว้นะครับท่านผู้ชมเป็นบริษัทที่เขาที่เขาพ่นสีพ่นสีไว้ จะเป็นสองสี่ศูนย์เจ็ดหรือสองสี่ศูนย์สองนี่แหละครับ เลขมันเลขมันไม่ชัดครับผมท่านผู้ชม สะพานตัวนี้ ผมว่าน่าจะเป็นสองสี่ศูนย์เจ็ดนี่นะครับประมาณเจ็ดสิบปีกว่าที่แล้วครับท่านผู้ชม แต่สะพานใหม่เนี่ยสร้างเมื่อปีสองห้าหกสองแล้วเสร็จก็ประมาณสองห้าหกสามครับผม ท่านผู้ชมท่านผู้ชมชมคลองอีกครั้งหนึ่งครับนี่ เป็นคลองน้ำ ฤดูฤดูน้ำมาท่านผู้ชมน้ำตรงนี้จะเต็มเลยครับ น้ำตรงนี้แบบจะเต็มนี่เลยครับล้นไปถึง ต้นนู่นเลยครับไปถึงนู่นเลยครับมือผมชี้ครับถึงนู่นเลยครับ ไปถึงรถผมจอดเลยครับท่วมเลยครับ ดูน้ำหลาก ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับไอ้สะพานที่วังพงก่อนเข้าสถานีวังพงนะครับ ก็ แจ้งรายละเอียดของสะพานตัวนี้อีกทีนะครับผมท่านผู้ชม สะพานตัวนี้อยู่ในโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ ช่วง นครปฐมถึงชุมพรครับผม ทางใครที่ ยังไม่ติดตามเพจไปติดตามเพจด้วยนะครับ เพจของรถไฟทางคู่สายใต้ ก็มีสัญ มีของแต่ละสัญญาหนึ่งสองสามสี่ห้าครับผม ส่วน ที่ผมยืนอยู่นี่เป็นสัญญาที่สามครับช่วงหัวหินประจวบ ก็ ฝากติดตามเพจ เพจ เพจผมด้วยนะครับก็ชื่อเพจคลิปดีมีสาระ by YouTube Kowitchanel สี่เจ็ด นะครับผมพิมพ์ไปตามนี้เลยครับจะขึ้น จะรูปหน้าปกรูป รูปเอ่อ รูปโปรไฟล์ของเพจผมจะเป็นรูปในเหมือนในเหมือนในช่อง YouTube ครับผมจะเป็น YouTube YouTube ตัวสีแดงด้านบนแล้วก็เป็น Kowitchanel สี่เจ็ด แล้วก็ขอบคุณครับด้านล่างครับ แต่ ถ้าใครหาไม่เจอนะครับ ไปพิมพ์แฮชแท็กเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมตัดกันนะครับสี่เหลี่ยมสองเส้นตัดกัน แล้วก็พิมพ์คำว่า Go with Kowitchanel สี่เจ็ด นะครับเป็นภาษาอังกฤษ K K King นะครับ O Open แล้วก็ W ตัว W นะครับแล้วก็ตัว I แล้วก็ตัว T แล้วก็ตัว C ตัว H H ตัว H แล้วก็ ตัว A ตัว N แล้วก็ตัว E ตัว L ครับผมแล้วก็ สี่เจ็ด ครับผม Channel Kowitchanel สี่เจ็ด ครับท่านผู้ชม ฝากด้วยนะครับ เข้าไปจะมีคลิป คลิปเบื้องต้นก่อนที่ผมจะลง YouTube ครับผม เป็นคลิปสั้น เกินก่อนลง YouTube ลงช่อง YouTube ครับผม ตอนนี้คนติดตามเพียงแค่ห้าสิบกว่าคนครับ ก็ฝากท่านผู้ชม ที่เป็น เอฟ ซี ช่อง Kowit Channel หรือยังไม่เป็นฝาก เข้าไปกดติดตามด้วยนะครับผม ก็สะพานที่ผมลงลงไปแล้วก็จะมี สะพานสะพานเขาเรียก จุดชมวิวสะพานดำ ปานบุรีครับผมก่อนเข้าสถานีปานบุรีประมาณ ห้าร้อยเมตรครับผม สะพานนั้นจะอยู่ช่วงสถานีวังพงกับสถานีปานบุรี แล้วก็ คลิปสะพานอีกตัวก็จะเป็น ที่ วังพงครับผมกมสองสามสอง ก่อนเข้าสถานีวังพง ประมาณห้าร้อยเมตรครับผม สะพานตัวนี้เป็นสะพานคอนกรีตคู่ครับ มีความยาวประมาณสามร้อยกว่าเมตร ก็จะแบ่งเป็น ห้าถึงหกช่วงครับผม ก็อยู่ใน ระหว่างสถานีเขาเต่าไปสถานีวังพงครับ แล้วก็ จะมาเป็นสะพานที่กมสองสามแปดครับผม ซึ่งอยู่ระหว่างสถานี ซึ่งอยู่ระหว่างสถานีปรานบุรีไปป้ายหยุดห้วยขวางครับผม ก็จะเป็นคลิปที่ผมลงไปแล้วครับฝาก ท่านผู้ชม เข้าไปชมให้ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับผม ขอบคุณ ล่วงหน้าแล้วก็ย้อนหลังเลยครับท่านผู้ชม ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปก็ขอให้เจริญเจริญนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะมา ถ่าย ให้ท่านผู้ชมต่อตอนนี้ผมเดิน เดินออกมาที่ บันตัวตัวบันไดข้างแล้วครับผมเดินออกมาแล้วครับ เดินออกมาให้ท่านผู้ชมชม นี่ ชมเห็นไหมครับมุมไกลๆ มุมไกลๆของ ของไอ้สะพานใหม่และสะพานเก่าครับผมผมถ่ายมุมเจียงๆให้ท่านผู้ชมชม